แล้วสนามบิน Kunming International Airport จากกรุงเทพประมาณสองทุ่มสิบห้ามาถึง เวลาที่นี่ ห้าทุ่มครึ่งได้ รถคันเล็กมาก
ใช่แก้วบอกว่าสู้ไม่ได้แก้วเป็นคน
คุณตาลคุณแก้วคุณไก่จีน
สิบคนจีน
หนักทอง บนเขา เดินขึ้นเขาหน่อย กำแพงสวย ถึงแล้ว เดินมาประมาณสักสามร้อยเมตรนะ ตำหนักทอง ทำด้วยทองทองเหลืองครับ ก็ยังสวยอยู่นะ ตำหนักทอง สีในกล้องสว่างสว่าง อายุยืนยาว ต้นไม้กลายเป็นหิน อายุ สี่ร้อยปีแล้ว บริการถ่ายรูปไม่ใส่ชุดห้าหยวน ถ้าใส่ชุดสิบห้าหยวน เฉยเหยียนเหยิน พา มาเป็นสนม อู่ซันกุ้ยพามาเป็นสนม ให้ฮ่องเต้ แต่ว่ามีศึกสงคราม
ประมาณสามปีอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยทหารชาวมันแต่ก็กำลัง
เฉยเหยียนเหยินอยู่สวนสาลี
ก็เรียกผู้ชายกลับมากับวังเลยกับปักกิ่งว่าปรึกษากันว่าต้องทำยังไงอะไรต่างๆมีผู้ชายกลับมาเนี่ยคน
มีทองเหลืองสาม
เข้าห้องน้ำแต่ว่าเรานะเข้าห้องน้ำนะซึ่งกับคนไทยถ้าสมมติเขาอารมณ์ดีเขาก็เปิดน้ำเยอะๆ
ไปสวนน้ำตกคุนหมิง
ถ้าสมมติเขาอารมณ์ไม่ดีเขาก็เปิดน้ำนิดหน่อยถ้าเขา
มา สวนน้ำตกคุนหมิง เดินเข้ามาข้างใน อากาศเย็นสบาย ลมเย็น โหมีให้เด็กยิงปืนใหญ่แล้ว แล้ว สวนน้ำตกคุนหมิง เป็นเหมือนสวนสาธารณะเนาะมีขายของมีสวนสนุก มีน้ำตก น้ำตกเทียม น้ำมาจากทะเลสาบ สวย
นานก็ได้อะไรๆบางทีมีสิบกว่าปีแล้วนะกรุงเทพปัจจุบันนี้ก็มีแล้วใช่ไหมเนี่ยมอเตอร์ไซค์อะไรทุกท่านเห็นไหมเนี่ยเต็มเลย ใช่ค่ะก็บอกมอเตอร์ไซค์เป็นเยอะที่สุดเลยอยู่บางนี้ ไม่หายนะได้ไม่มีคนเอาบัตรวันนี้มอเตอร์ไซค์ราคาถูกมากตรงไหนก็ไหนไหนก็มีกล้องดีไว้อ่ะคนไหนจะกล้าเอา
มอไซค์ไฟฟ้าทั้งนั้นเลยไม่มีมอไซค์น้ำมันเลย ห้างใหญ่ เดินไป ขึ้นกระเช้าขึ้นเขาซีซาน เดินขึ้นบันไดมา แล้วก็เป็นทางลาดข้างบน มีลานจอดรถด้วย อ๋อมาขึ้นรถบัส ไปที่ขึ้นกระเช้า ข้างบนนี่มันมีตลาดมีร้านค้า บ้านคน มีทางขึ้นไงทางขึ้นทางลงไงนะ เดี๋ยวเราต้องลงมานี้มั้ย เดี๋ยวเราต้องเดินลง แถวนี้เราอาจจะไม่ได้เดินนะ เราเดินแค่ตรงที่กระเช้า ตรงนี้มีทางเดินสวยๆ ก็เยอะ ทั่วภูเขาเลย น่าเดินมาก มีทางเดินหลายแบบ มีแยกไปโน่นไปนี่ มี ขายของมาสักสิบสิบห้านาทีได้ รถของ เขาซีซาน มาที่จุดขึ้นกระเช้า ด้านในก็ เป็นร้านขายของร้านอาหาร กระเช้าขึ้นเขาซีซานเขาเรียกว่าหลงเหมิน Scenic Area จุดชมวิวหลงเหมิน ซื้อตั๋ว อันนี้รอคิวประมาณสองชั้น แถวเดียว อารอ จุ่มก้นรอ ตรงนี้ยังไม่มีวิวอะไรให้ดู ต้องหันหลังไปดูนู่น อยู่ข้างหลัง นี่เป็นทะเลสาบ มีใบไม้สีแดงด้วย มีอะไรกลางน้ำด้วยเนี่ยเหมือนถนนเลย โหนั่นตรงนั้นหมู่บ้าน เมืองคุนหมิง ไว้แล้วก็ขึ้นมา ตรงนี้เป็น ถึงแล้ว ใช้เวลาประมาณสิบห้านาที มีร้านขายอาหาร มีห้องน้ำ แต่ระหว่างทางลงอาจจะไม่มี มีมังกรด้วย เดินลงเขา ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต่างๆ วิวระหว่างทาง ลง เดินลงชั่วโมงครึ่ง ทางเดินริมหน้าผาริมเขา นี่กว้างเลย วิว มีทางลงถ้ำ
ตรงนี้ชันนะจ๊ะระวังนะ
ทางยาว
จ้ะจ้ะจ้ะ
ตัวใหญ่ทั้งนั้นถ้าล้นใส่เราเราตัวเล็กนิดเดียวเรา ก้าวทีละขาไง
ออกมาชมวิวอีก วิวเดิม
ก้าวทีละสองขาก็
การเรียนการศึกษาที่บ้านมีลูกมีหลานโอ้ตรงนี้เลยนะ
อ๋อ
ใช่เราก็มาตรงนี้แหละลูกแต่ว่าคนเยอะอะ
หลายๆประตูมังกร เดินออกมา กว้างขึ้น
有全家福的香、平安香，还有小的庙香。全家福呢，代表一家人福禄寿喜财都有这个功德。平安
紫金间。
像你们
วิวนี้เห็นตลอด เทพเจ้าอะไรด้วย ต้องไปแปลชื่อทีหลังเอง ลงมาถึงแล้ว เอาวิ่งไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถเล็กกลับ ไปไหน ไปที่กระเช้าอ่ะนั่งรถเขียวมาแค่สักห้านาทีก็มาถึงที่จุดขึ้นกระเช้าออก เดินทางไปต้าลี่ ไดโนเสาร์วัลเล่ มาถึงแล้วเมืองต้าลี่ มีเมืองใหม่กับเมืองเก่า ถึงแล้วโรงแรม ที่เมืองเก่าต้าลี่ ใกล้ๆเมืองเก่า อ๋อ นี่คือประตูเมือง
อ่าเส้นนี้นะคะ
โรงแรมรีเจนท์ที่ต้าลี่ ใหญ่มาก กว้างมาก มีสองชั้นนะ แต่ชั้นล่างก็กว้างมาก โรงแรมรีเจนท์ต้าลี่ อยู่ติดกับประตูเมืองเลย เป็นถนนคนเดินมั้ยเนี่ยยาว ตรงกลางเป็นที่รถวิ่ง ข้างๆเป็นร้านค้าขายของ มอเตอร์ไซค์สวยดีอะ ขายหรือให้เช่า รถติด เป็นถนนคนเดินแต่รถวิ่ง น่ากิน ต้น มีต้นหลิวด้วย โหมีทานน้ำไหลผ่าน แต่ก้นบุหรี่เต็ม
แม่ปลุกไปแบบเนี้ยหนูตั้งแล้วน่าจะทัวร์เยอะเขาปลุกไม่ทันต้องเข้าคิวเข้าคิวมา
ตาหลี่ ออกจากโรงแรมแปดโมง
นั้นโทรหนูโทรไปโมดิคอของหนูเขาหกโมงยี่สิบหนูว่าโอ้โหหกโมงยี่สิบแล้วทำไมยังไม่ปลุก
ไปไหนยังไม่แน่ใจ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเข้าคิวนะกินได้ทุกอย่าง
ไปวัดเจ้าแม่กวนอิม
กินได้ทุกอย่าง ตอนเช้าเช้าจะไปทุกท่านแปลว่าเจ้าแม่กวนอิมนะเพราะว่าที่นี่มีว่าเจ้าแม่กวนอิมนะเพราะว่าที่นี่ทุกท่านปุริเป็นเทียนเนี่ยชน
แปลงกาย มาวัดเจ้าแม่กวนอิมแปลงกาย ไกด์บอกว่าที่นี่เป็นแบบห้องน้ำแบบ original
ที่พี่รู้จักเทพพวกนี้ที่มาจากจีนนะครับจริงๆแล้วมาจากเรื่องนี้ทั้งหมดมาจากเรื่องฮ่องสิ และพี่รู้จักภาษาไทยคำว่าภาวนาบาล ภาวนาบาลคืออะไร เทพเจ้าเฝ้า ภาวนาบาล
เข้ามาอีกนิดนึง ไม่ใช่ตรง
เข้ามาด้านใน โอ้มีองค์ใหญ่อีกนะ นี่ก็เจ้าแม่กวนอิม เพิ่งเห็นพระ รูปร่างแบบนั้น
ก็เคยยังไงบ้างชอบคนจริงนะมาไหว้ตรงนี้เยอะกว่าเพราะว่ามาถึงที่เทียอยู่ตรงนี้เลยเพราะว่าพระอาทิตย์ปัจจุบันกับอนาคตสามองค์ องค์นั้นน่ะตรงนั้นน่ะชอบใช้เสียงเยอะกวนอูรอบเลยให้เฮงรวยรวยองค์นั้นเลยนะคะอันนี้ก็ที่นี่ก็จบแล้ว ถ้าสมมติท่านไหนอยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
น้ำก็ทันสมัยอยู่นะ แต่ไม่มีประตูให้ดึงออกหมด เที่ยวเมืองโบราณต้าลี่ ผลไม้อันนี้น่ากินนะ ลูกเหลืองๆนี่เหมือนสับปะรดแต่หวานๆเนื้อข้างในเหมือนสับปะรด กินยากเม็ดเยอะของ วางแผง กลุ่มที่นี่เยอะแยะเลย ถูก ถูกกว่าที่ เมื่อวาน ภูเขาซีซาน เครื่องดนตรี สมัยใหม่ เป็นเมือง โบราณเดียวกันแต่เข้าคนละประตู สงสัยที่เมื่อกี้เนี่ย เข้ามาทางนั้น ที่นี่จะเป็นขายเครื่องเงินเยอะ ก็มีจุดถ่ายรูป เนี่ยร้านขายเครื่องเงิน พวกพื้นชาวพื้นเมืองทำเครื่องเงิน เดินเข้ามาหน่อยหนึ่ง เจออันนี้ คนเขาเดินวนๆรูป อ่า รูปปั้นอันนั้นนะ มีร้านกาแฟลิกกิน คอฟฟี่ ชากี มีร้านเครื่องเงิน มีเฮทีด้วย มี สระน้ำตรงกลาง ตลอดแนว มาถึงตรงนี้มีอันนี้ให้ถ่ายรูป โหมีเลี้ยวขวาไปนี่คนเพียบเลย ไกลเลย ตรงนี้มี อาคารประตู ขึ้นไปข้างบนได้ ข้างหอ ประประตูนี้ก็มีแต่ไม่มีคนเดิน เมื่อกี้เดินมาจาก ทางขวามือนั่นเดิน มาถึงประตู แล้วขึ้นบันไดตรง กลางกลางมันมีร้านขายของขึ้นบันไดขึ้นมา
往里面走哈，这位先生女士，登上五华楼免费参观哈，大理国宾府。抓紧时间哈，这位美女帅哥，中午十一点钟要闭馆了哈。
มีกำลังสร้างเพิ่มอีก แต่ตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนเดินแล้วซ้ายขวามือ
你跑到楼下去不了？
ด้านหลัง มียาว กว้าง เนี่ยด้านหลังมีภูเขาอะ แต่หมอกเต็มเลยวันนี้ ภูเขาทะมึนอยู่ด้านหลังนู่นเต็มยาว มีหลายชั้นด้วยแต่ฟ้าครึ้มหมอกเยอะ ตรงนี้มีขายอาหาร นี้มีรถด่วนด้วย มีแมงปอมีตะขาบด้วย อาหารอร่อย
เกิดน้ำท่วมเลย ไม่นะเพราะว่ามีใต้ทะเลสาบเออไห่นะสมัยก่อนนะเกิดน้ำท่วมทุกปีเกิดน้ำท่วมทุกปีนะคะทุกท่านเนี่ย
เจดีย์สามองค์ ผ่านชม ด้านนี้เป็นภูเขาซัมซานด้าน
สวยใสอะไรเนี่ยสี่เหลี่ยมกับแปดเหลี่ยมนะคะ
หลังนี่เป็นแม่น้ำทะเลสาบเออให้
อ่าใช่ค่ะ บอกว่าตั้งแต่สร้างนกตัวนกตัวเนี้ยกินน้ำอย่างเดียว
คนตอง
ถ้าสมมติเกิดน้ำท่วมขึ้นมาอ่ะขอกั้นตรงนี้กินน้ำได้นะบอกว่านะเป็นแบบนี้ข้างในรูปปั้นคล้ายๆกัน
สวย ข้างในเจดีย์สามองค์นี้ใหญ่มาก
ตรงนี้จะใหญ่มากเลยขึ้นบันไดอย่างเดียว
เที่ยวสามชั่วโมงถึงห้าชั่วโมง
นะคะก็เลยว่าคนจีนมาเที่ยวเยอะมากคนจีนมาต้องมาเที่ยวตรงนี้
ทะเลสาบจี้อัน จะถึงลี่เจียงแล้ว
เรื่อยๆนะ ก็ประมาณสักสามร้อยเมตรถึงจะเจอเสือ
ทะเลสาบจี้อัน จี้อันเวทแลนด์
รูปปั้นเสืออยู่ ถ่ายเสร็จปั๊บนั่งรถไปอีกประมาณห้านาที
เวทแลนด์
นะมีหกพันกว่ากิโลแม่น้ำหวงเหอคือสี่พันกว่ากิโลนะคะ
แม่น้ำแยงซีเกียง
ก็เลยว่ามองทุกท่านไปเที่ยวถงที่อ่ะไปล่องเรือแม่น้ำเยงซีเกียงนะก็มี เนี่ยแสนมาลองรูปนี้นะก็ว่าเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวก็ตรงนั้นเลยนะทุกท่าน
ข้ามสะพานไป
แต่ว่าช่วงนี้น้ำไม่ค่อยแรงนะเพราะน้ำน้อยลง
ข้ามสะพานไปก็ไปฝั่งแชงกรีล่า ภูเขาหิมะมังกรหยก
สามสามเป็ดนะมี G D C นะคะบางวันที่เรานั่งกลับนะบอกว่าคนจีนบางจีนรัฐบาลจีนสร้างถึงตรงนั้นแต่ตรงนั้นไปถึงเรียบร้อย เราไม่สร้างแล้วเพราะว่าเขาไม่มีตังค์
Tiger Leaping Gorge ข้างหลังเป็นสะพาน
ถ้าสมมติท่านไหนตัวหายเดี๋ยวก็โชว์ คิว อาร์โค้ดให้เขารูปเลยถ้าคนเยอะเดี๋ยวขาขึ้นมาค่อยถ่ายก็ได้นะคะทุกท่าน แล้วลงไปถ่ายรูปนะทุกท่านเป็นอย่างไรนะคะลงไปนะต้องเจอการรูปปั้นเสือสองตัวหมายถึงว่าเรามาถึงแล้วแคบมากเลย โดยทำนี่ฝั่งโน้นน่ะมองฝั่งโน้นภูเขาเห็นไหมมันก็อยู่นะทุกท่านเนี่ยอยู่ตรงกลางใช่ไหม
ถนน
อ่าใช่ค่ะ
เก่า
เสือตัวแรกไม่ถึงเลย
แคบๆถนนเก่าแคบๆเดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้ละ
ถ้าที่นั่งขวามือกล้ามองด้านล่างไหมกล้ามองข้างล่างไหม ทุกท่านมาขับเรืออยู่ตรงนี้ไม่กล้าแน่นอน ใช่
ช่องแคบเสือกระโจน รถ ทัวร์เยอะ ทางลง ถ้าเดินลงครึ่งชั่วโมงเดินขึ้นชั่วโมงหนึ่ง ถ้านั่ง ลงบันไดเลื่อน เจ็ดสิบหยวน ขึ้นลง สามสิบห้าบวกเจ็ดสิบห้า ลงบันไดเลื่อน ถึง ชั้นสุดท้ายบันไดเลื่อนแล้ว เดินลงไปต่อ สุดทางแล้วตรงนี้ มีเสือตัวใหญ่อยู่นะ บันไดเลื่อนทางลงอันแรกอยู่ตรงนี้ นี้เป็นทางเดินลง เอง เป็นทางเดินลงไปเรื่อยๆ มีจุดชมวิวเป็นระยะ แต่ว่า วิวไม่ค่อยมีอะไรมาก เห็นแค่ต้นไม้แม่น้ำ
อ่านะตรงนี้นะใช่ค่ะ นะ
เนี่ยตรงนั้นแห้งเลย โค้งแรกแม่น้ำแยงซีเกียง
มาเลยเพราะช่วงนี้ทัวร์เยอะเผื่อทานนะหนูจะจอง
ระหว่างทางไปแชงกรีล่า ใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว
คืนนี้เรียบร้อยเดี๋ยวส่งให้เขาให้เขาพวกนี้ก็ส่งไปโรงแรมที่ Kunming ให้เราไม้ต้นไม้เปลี่ยนสีอ่ะ ใช่ตรงนี้ที่สองข้างทางต้นไม้เปลี่ยนสีนะสวยมาก ทั้งเขาต้นสนน่าจะไม่ค่อยเปลี่ยนนะทุกท่านไม่ค่อยเท่าไหร่ ใช่ต้นสนเขาก็เขียวทั้งปีแค่เปลี่ยน ขึ้นหนึ่ง สวยงามความสรุปสู่แล้วที่นี่น่ะเป็นที่ที่รับส่งเดี๋ยวแม่มองสมัยก่อนน่ะตรงไหนดีฟงจุ้ยดีเอาไปฝังตรงนั้นเลยไม่ใช่แล้วปัจจุบันนี้นะทุกท่านแล้วก็ที่นี่ไม่ต้องฝัง
เสียงเกยล่า
ให้อีกาอีเลยมากินเลยนะทุกท่านใช่ทุกวันนี้ก็เป็นแบบนี้นี่ค่ะนี่คือชาวทิเบตชาวทิเบตนะคะทุกท่าน
ข้างนอกเย็น ไอน้ำเกาะ
โอเคจากตรงนี้ทุกท่านเข้าเมืองแล้วรู้สึกว่าเมืองนี้สู้เมืองต้าหลี่ได้ไหม
เมืองแชงกรีล่า มาแวะทานข้าวก่อน หกโมงยี่สิบแล้ว ยังสว่างอยู่ พระอาทิตย์ยังตกช้า เมืองโบราณแชงกรีล่า จามรี เครื่องดนตรี จากทางเข้าเดินตรงมาเรื่อยๆ เจอที่บริเวณลานเต้นรำ ก็เลี้ยวซ้ายมาเจอเจดีย์ เลี้ยวขวาก็จะไปที่ระฆังยักษ์ สามแยกเลี้ยวซ้ายไปบิ๊กบุดดาเทมเพิล เป็นลานหินแต่ไม่ใช่สเก็ตน้ำแข็งนะ ถึงแล้ว สามร้อยห้าสิบ ขั้น ซ้ายนี่มีวัด ถึงแล้วระฆังทอง ต้องหมุนเป็นร้อยคน